แผ่นเสียงครับ แผ่นเสียงแต่ไม่มีเสียง เพราะว่าเสียงออกไม่ได้ เสียงออกไม่ได้มีลิขสิทธิ์อยู่นะครับ ในสมัยก่อนจะไม่มีลิขสิทธิ์ แต่ตอนนี้ในช่วงของการจัดทำรายการวิทยุที่ออกอากาศตามสถานีวิทยุทั่วประเทศนะครับ ในส่วนบางส่วนนั้นก็สามารถที่จะ เปิดเพลงได้ แต่บางส่วนก็จะต้องมีการเสียค่าลิขสิทธิ์ในการเปิดเพลง ผมจำเริญ รัตนะครับ ไม่ทราบว่าใครจะคุ้นกับเสียงนี้ไหม หรือว่าใครอาจจะเคยเห็นภาพเก่าๆในอดีตกับการจัดทำการประกวดร้องเพลงทางช่อง7อยู่ ในยุคหนึ่งสมัยหนึ่ง แต่วันนี้ผมจะมานั่งคุยเรื่องราวของแผ่นเสียง กับการจัดทำรายการวิทยุยุคแรกๆของผมนะ ยุคแรกๆของผม เพราะว่าแผ่นเสียงน่าจะมีบทบาทในการทำรายการวิทยุมาก หรือว่าจะเป็น ส่วนของละครวิทยุ แล้วก็รายการเพลง รายการเพลงก็จะใช้แผ่นเสียงในการเปิดเพลง และแผ่นเสียงในยุคนั้น ยุคก่อนผมนะ ยุคก่อนผม ต้องซื้อแผ่นเสียง ซื้อแผ่นเสียงมาทำรายการวิทยุเอง เพราะว่ายังไม่มีซีดียังไม่มีอะไร จะต้องใช้แผ่นเสียง แล้วพอมาถึงอีกยุคสมัยหนึ่งในยุคที่ผมเข้ามาทำรายการเนี่ยแผ่นเสียง ก็จะมีการ โปรโมท โดยทางบริษัทเทปและแผ่นเสียงต่างๆ ก็จะนำเอาแผ่นเสียงมาแจกในจัดรายการวิทยุเพื่อให้เปิดเพลงทางสถานีวิทยุเพื่อเป็นการโปรโมทในการขาย เทปคาสเซ็ต ในยุคนั้น แต่พอมาถึงยุคปัจจุบันนี้ผมก็คิดว่า แผ่นเสียงก็ยังได้รับความนิยม ในกลุ่มหนึ่ง ที่ชอบสะสมแผ่นเสียง ผมจะมีแผ่นเสียงตั้งแต่ยุคของคุณพ่อผม คุณพ่อผม สรัตนะ ซึ่งเป็นนักจัดรายการวิทยุละครวิทยุ นะครับในยุคนั้นก็ คิดว่าหลายคนคงจะคุ้นๆทำละครวิทยุคณะ นกฮูก แล้วก็ละครอยู่กับคณะ213ในยุคนั้นแล้วหลังจากคุณพ่อผมจากไปผมก็เลยมาสืบสานต่อกับการทำรายการวิทยุ ก็สนุกดี แต่โอ้โหก็ ถือว่าฝ่าฟันกันมาพอสมควรนะครับ เอาละในคลิปนี้ผมจะมาคุยเรื่องของแผ่นเสียง แล้วเดี๋ยวในช่วง ตอนต่อไปนั้นเดี๋ยวจะมาคุยถึงเรื่องการจัดทำรายการวิทยุให้ฟังกันแล้วกันนะครับ ว่าอุปกรณ์ในการทำรายการวิทยุในยุคนั้นใช้เป็นเสียงในการจัดทำแต่บอกกันก่อนว่านักจัดรายการนั้น จะ ไม่ได้เข้ามาทำ control เองเหมือนในยุคนี้นะครับ ในยุคนี้ นักจัดรายการจะต้องแยกประสาทเก่งทั้งทำรายการวิทยุด้วย แต่จะเรียกว่าเป็นนักจัดรายการ ไม่รู้นะ แต่ที่เขาเรียกดีเจ เรียกว่าดีเจ disc jockey เนี่ยครับเป็นดีเจ จัดรายการ แต่เมื่อก่อนนั้นก็จะเรียกโฆษก ยุคที่ผมเข้ามา เมื่อปีพ.ศ. 2525 นะครับก็ประมาณนั้นเพราะว่าคุณพ่อผมเสียปี 2524 แล้วผมก็เริ่มมาศึกษาเรื่องราวของการทำรายการวิทยุ ไม่ว่าจะเป็นละครวิทยุหรือว่าจะเป็นรายการเพลงจะเป็นรายการการประกวดร้องเพลงซึ่งในยุคของในห้างประจวบจำปาทองในยุคนั้น ครับแล้วเดี๋ยวผมจะคุย ในตอนต่อๆไปกับเรื่องของการประกวดร้องเพลงก็ดี เรื่องของการจัดทำรายการวิทยุโดยใช้แผ่นซีดีก็ดีแต่ตอนนี้เดี๋ยวผมจะมาคุยเรื่องของ การใช้แผ่นเสียงก่อนเพราะว่ายุคแรกที่ผมเข้ามา จะมีแผ่นเสียงมาทำรายการ และแผ่นเสียงเยอะมาก มีแผ่นเสียง หลายท่านด้วยกันก็คงจะเห็นขนาดของแผ่นเสียงกันแล้วนะครับว่าขนาดของแผ่นเสียงนั้นจะมีถึง2ขนาดด้วยกัน ที่เห็นอยู่นี่นะครับก็คือ แผ่น เขาเรียกว่าแผ่นซิงเกิล เป็นแผ่นซิงเกิล ซึ่งจะมีเพลง ที่อยู่ในแผ่นเนี้ย แล้วการจับแผ่นอะไรต่างๆนานาก็ต้องมีวิธีในการจับแผ่นด้วยนะครับ คนที่รักษาแผ่นคนที่ ทำงานด้านนี้เขาก็ต้องรู้จักการจับแผ่นเพื่อไม่ให้ไปถูก ภายในร่องเพลงเหล่านี้นะครับจะมีความสำคัญถ้าเผื่อเราไม่รักษาความสะอาดให้ดีเสียงมันจะก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บ ที่พอในยุคนี้เขาเรียกว่า scrap ประมาณนั้นนะครับ แผ่นซิงเกิลจะมี2หน้าด้วยกันหน้าหนึ่ง ส่วนใหญ่เนี่ยครับส่วนใหญ่ในยุคนั้นก็จะตัดหน้าละ1เพลงเท่านั้น แต่ความละเอียดของเพลงนั้นจะได้อยู่ที่หน้าละ1เพลงแต่ถ้าเผื่อเพิ่มความ ลดความละเอียดขึ้นมาเนี่ยเสียงมันอาจจะไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่ก็จะลดความคมชัดขึ้นมาก็จะหน้าละ2เพลง อันนี้หน้าละ2เพลงหน้านี้2เพลง อันนี้เป็นแผ่นของในยุคนั้นนะอันนี้ยุคของคุณพ่อผมนะครับซึ่งผมไม่ทัน ผมจะไม่ทัน ในยุคนั้นแต่ในการรักษาทั้งปกแผ่นเสียงให้สมบูรณ์ได้ มันก็ต้องดูอุปกรณ์ด้วยนะครับอันนี้ ในยุคนั้นแผ่นสุรพลสมบัติเจริญน้ำตาจ่าโท คนใต้ใจซื่อและอีกหน้าหนึ่งอุทยานดอกไม้และกวานพะเยา ไม่ใช่ว่าจะหาได้ง่ายๆนะครับนี่คือแผ่น original ปัจจุบันนี้ก็มีจำหน่ายเหมือนกัน ตามห้างแผ่นเสียงต่างๆถ้าเผื่อใครเข้าไปแถวสะพานเหล็กก็จะเห็น จะมีแถวสะพานเหล็กมีวางเหมือนกันแต่ถ้าว่าจะเป็นรุ่นใหม่ รุ่นใหม่ก็คงใช้เป็นแผ่นไวนิล ยุคใหม่ที่ทันสมัยขึ้นมาแต่อันนี้เป็นแผ่น original แผ่นซิงเกิล แต่ถ้าเผื่ออีก แผ่นหนึ่งที่นิยม ตัดมาแจกกับนักจัดรายการวิทยุก็คือแผ่น long play หรือว่าแผ่น LP แผ่น LP แผ่น long play จะเป็นแผ่นใหญ่ จะเป็นแผ่นใหญ่ซึ่งสามารถเช่นเดียวกัน ต้องรู้จักรักษาทนุถนอมแผ่นนิดหนึ่งในการจับแผ่นก็ดี หรือในการรักษาปก เดี๋ยวผมจะคุยเรื่องปกให้ฟังแต่ตอนนี้คุยเรื่องแผ่น ก่อนว่าแผ่นเนี่ยดูหน้าตาของแผ่นก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เนี่ยครับสำหรับใครที่ชื่นชอบแผ่นเสียงก็ยังคงหาได้ แต่เป็นรุ่นใหม่แล้วแต่นี้เป็น ต้นฉบับของแผ่นในยุคนั้นที่ทางบริษัทห้างแผ่นเสียงนั้นนำมาแจกให้กับนักจัดรายการวิทยุ อยากจะเปิดนะ ผมอยากจะเปิดให้ฟังความสมบูรณ์ของแผ่นยังอยู่ แล้วเครื่องเล่นแผ่นเสียงเนี่ยมันก็หลายรุ่น อันนี้เป็นรุ่นหลังแล้วละในรุ่นของคุณพ่อผมนั่นก็จะ เขาเรียกเทคโนโลยียัง ต้องใช้ความสามารถของ control กันอยู่ นักจัดรายการวิทยุในยุคนั้นจะต้อง พูดง่ายๆต้องไปเช่าห้องบันทึกเสียง น้อยคนมากที่จะมีห้องบันทึกเสียงส่วนตัว อุปกรณ์เยอะมาก อุปกรณ์กับห้องบันทึกเสียงจะเป็นมิกเซอร์ก็ดีนะครับหรือว่าจะเป็น turntable จะไม่มีจอคอมพิวเตอร์แบบนี้จอคอมพิวเตอร์จะไม่มี นะครับจะเป็น turntable จะมี turntable มี เทปคาสเซ็ต ซึ่งเข้าห้องบันทึกเสียงก็จะเทปคาสเซ็ตมีสำหรับบางครั้งจะต้องใช้ เทปคาสเซ็ต ที่ทำ sound บ้างหรือว่าบางทีอาจจะอัดเทปคาสเซ็ตส่งไปตามสถานีวิทยุนักจัดรายการนั้นบางทีจะเดินทางไปจัดรายการก็ยากลำบาก สถานีวิทยุแต่ละคลื่นแต่ละสถานีนั้นก็อยู่ห่างกันออกไปจะเดินทางไปก็คงจะไม่สะดวก รถลาการสัญจรคมนาคมไม่เหมือนทุกวันนี้ นะครับ แล้วก็พูดถึงสถานีวิทยุเดี๋ยวผมจะไปคุยอีกตอนก็แล้วกัน ถ้าเผื่อจะให้ผม พูดถึงสถานีวิทยุระบบ AM นะครับระบบ AM ก็สามารถที่จะไล่หน้าปัดวิทยุได้เพราะว่าผมกำเนิดเกิดมากับการจัดรายการวิทยุโดยตรง ในยุคนั้นแล้วก็พยายามหาสถานีวิทยุจัดให้มากที่สุดเฉพาะในกรุงเทพนะครับ เฉพาะในกรุงเทพแล้วพอมาในช่วงหลังๆก็มีการบันทึกเทป กับบริษัท มาจ้างวาน ให้บันทึกรายการออกไปตามจังหวัดต่างๆทั้งภาคเหนือภาคใต้ภาคกลางตะวันออกตะวันตกมีทั่วเลย ไม่ต้องพูดถึงว่าจะใช้สัญญาณ ออนไลน์หรือว่าใช้ดาวเทียมในการออกอากาศเหมือนในยุคนี้ ในการส่งสัญญาณไปไม่เป็น ใช้การ บันทึกเสียงใส่เทป มีเทปคาสเซ็ต ความคมชัดของเทปคาสเซ็ตก็ไม่เหมือนกับเทปริว เทปริวก็จะเป็นเทปริว เสียงจะสมบูรณ์หน่อยใช้เป็นเทปริวที่ส่งไปในการบันทึกเทปนะครับเอาละเรากลับมาคุยถึงเรื่องของเครื่องเล่นแผ่นเสียงเพราะว่าเราจะคุยถึงเรื่องแผ่นเสียงที่หลายท่านด้วยกันอาจจะ นิยม มันเป็นคลาสสิกอีกอย่างหนึ่งในการฟังแล้วได้อรรถรสมากๆการฟังเพลงทุกวันนี้นะครับไม่สามารถที่จะได้สัมผัส ความรู้สึกจริงๆของเพลงได้ เพราะว่ามากับดิจิตอล ไม่ได้มาจากมองเห็นสัมผัสได้กับแผ่นเสียงที่เสียงอยู่ในนี้ แล้วก็ได้สัมผัสถึง ความเป็นคลาสสิกของปกแผ่นเสียงในการดีไซน์ ออกแบบปก ทำให้ มองถึงภาพต่างๆกับเนื้อเพลง จากปกแผ่นเสียง ในยุคก่อน ผมบอกว่าผมจะคุยเรื่องราวของเพลงลูกทุ่งนะครับเพราะว่าผมอยู่กับเพลงลูกทุ่งกันมาในยุคสมัยนั้น เพลงลูกทุ่งจะได้รับความนิยม ในการทำรายการวิทยุภาค AM นะครับส่วน FM นั้น จะไม่ ผมก็ไม่ทราบเหตุผล ว่าทางสถานีวิทยุในระบบ FM นั้นการทำรายการเพลงลูกทุ่งจะไม่มี จะมีอยู่สถานีหนึ่งมีอยู่สถานีหนึ่งนั่นคือสถานีสทร ผมจำได้เลย แต่เป็นต้องอยู่ในช่วงกลางคืน จะต้องไปอยู่ในช่วงหลังเที่ยงคืนแล้วพูดง่ายๆหลังเที่ยงคืนทางสถานีวิทยุสทรรายการนั้นคือรายการ ลูกทุ่งระฆังใจ ตอนนั้น ครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็จะมีการได้รับค่านิยม มาทาง FM หลายๆคลื่นด้วยกันก็จะโอเพนและ โอเพนให้นักจัดรายการได้สามารถจัดรายการเพลงลูกทุ่งได้นะครับ แผ่นเสียงประกอบด้วยเครื่องเล่นแผ่นเสียงแล้วเครื่องเล่นแผ่นเสียงเนี่ยเราก็ต้องศึกษาด้วย แต่สมัยก่อนนั้นจะมี control คอยทำให้นักจัดรายการจะมีหน้าที่ถึงหิ้วกระเป๋ามาเดี๋ยว กระเป๋าผมจะมี กระเป๋าแผ่นเสียงด้วยเวลาไปสัตว์ทำรายการวิทยุเนี่ยจะหอบหิ้วบางคนก็ใส่ถุงโชคดี ท่านฟังถ้าเผื่ออยู่ในยุคนั้นคงจะนึกถึงนะถุงโชคดีถุงตามาคอตใส่ถุงแบบนั้น หรือไม่ก็จะเป็น กระเป๋าธรรมดาเป็นถุงผ้าอะไรประมาณนั้นแต่ผมถ้าเผื่อ work หน่อย พอจะมีสปอนเซอร์พอที่ยังมีสปอนเซอร์เนี่ยก็ซื้อกระเป๋าใส่แผ่นเสียง แล้วแผ่นเสียงก็ใส่ข้างใน ก่อนไปทำรายการก็จะเลือกแผ่นเสียงวันนี้เราจะจัดเพลงอะไรบ้างจัดเพลงของใครอะไรยังไง ก็จะทำการบ้านไปก่อนที่จะไปเข้ารายการก็ใส่ กระเป๋าไป นี่ กระเป๋าแผ่นเสียง นี่แหละกระเป๋าใส่แผ่นเสียงเวลาไปจัดรายการวิทยุก็จะต้องหิ้ว กระเป๋าไป ภายในเดี๋ยวผมเปิดให้ดูข้างใน เปิดให้ดูข้างในว่าข้างในกระเป๋าแผ่นเสียงเป็นยังไง ให้ดูคร่าวๆก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะไปคุยถึงเรื่อง เครื่องเล่นแผ่นเสียง นี่ภายในก็จะบุกกำมะหยี่ด้วยบุกกำมะหยี่ ไม่ธรรมดานะครับ แต่จะมีหลายรูปแบบมีหลายทรงด้วยกันนะครับสำหรับทางกระเป๋าใส่แผ่นเสียงใบหนึ่งอีกใบนึงพังไปแล้วอีกใบนึงจะใส่ได้เยอะกว่านี้แล้วเปิดจะสามารถเปิดจากตรงนี้ขึ้นมาได้ แล้วก็หยิบแผ่น แต่แผ่นเสียงในยุคนั้นตามที่บอกกันแล้วล่ะ นี่เป็นยุคของคุณพ่อผมเลยแผ่นเสียงตรงนี้ที่ผม เก็บไว้ ยังมีลายเซ็นด้วย มีลายเซ็นด้วยมอบให้ ส.รัตนะ ชุดนี้เป็นชุด มาหัวเราะกัน ครูพยงมุกดา ครูพยงมุกดาแล้วก็ เพลงนี้ผมไม่อยากเปิดให้ฟังนะเนี่ยแต่มันเปิดไม่ได้ที่ว่าน้ำตารักแร้น้ำตาจักแร้ สนุกมากลำดวนทองดี หัวเราะรถเมล์สนุสะเดานี่โอในยุคนั้นเลยแหละ นี่ดูสิ เสียดายลิขสิทธิ์นะครับที่ผมไม่สามารถที่จะเปิดให้ ท่านที่ติดตามชมกันได้นี่ภายในก็จะเป็นปกซ้อนขึ้นมาแบบนี้ปกแผ่นเสียง ก็มาดูแผ่น โอ้ สมบูรณ์มากๆนะครับ การจัดเก็บสำหรับอาชีพของการทำรายการวิทยุในยุคนั้นนักจัดรายการวิทยุจะต้องมีระเบียบ จะต้องพิถีพิถันในการที่จะเปิดเพลง เพราะว่าถ้าเผื่อแผ่นมันเป็นร่องเป็นรอยสะดุดนิดหน่อยในการจับในการวางในเปิดแล้วมันสะดุด เวลาฟังเพลงแล้วมันก็เสีย แต่แผ่นนี้ผมบอกได้เลย 90% ตั้งแต่ยุคของคุณพ่อผมอะ แล้วผมก็รักษาไว้อย่างดีเลย รักษาไว้อย่างดี แต่พอหมดยุคผมก็ไม่รู้ว่าใคร จะเก็บรักษาไว้ได้ขนาดไหนกำลังคิดเหมือนกันว่าถ้าเผื่อใครอยากจะเก็บรักษาแทนผม <laughs> เป็นแผ่น original เลยนะครับนี่ ได้มา พูดถึงกระเป๋าแผ่นเสียง โอ้โห แล้วถ้าเผื่อพูดถึงเสียงนี่ พยายามรักษา แมนซิตี้ไลออน ชายเมืองสิงห์ เมียพี่มีชู้ ปก รักษาไว้ได้แค่นี้แต่แผ่นยังโอเคอยู่ แผ่นยังโอเคอยู่นะครับ แต่ปกเนี่ยผมซ่อมแซมเก็บไว้ได้จะเป็นซากซะด้วยซ้ำไปแล้วก็เอามาปะเอามาอะไรต่างๆ แผ่นยังอยู่ พานทอง แผ่นยังอยู่ครบในอัลบั้มชุดนี้เมียพี่มีชู้มือที่สามน้ำพริก ทำบุญร่วมชาติ โห เนี่ย ถือว่าเป็นเพลงอมตะที่คิดว่าหลายคนด้วยกันถ้าเป็นคอเพลงลูกทุ่ง ก็อยากจะมีไว้เหมือนกันใช่ไหม อิจฉาผมไหมล่ะ แต่นักจัดรายการในยุครุ่นก่อนๆผมก็มีเก็บไว้เยอะนะ ที่ผมมีมากขนาดนี้ว่าแผ่นเสียงนั่นคือคุณพ่อผม มีห้องบันทึกเสียง ทำห้องบันทึกเสียงไว้ให้นักจัดรายการได้เช่ากันแล้วตัวผมเองผมก็เริ่มต้นจากการเป็น control คือ เป็น control เป็นเจ้าหน้าที่บันทึกเสียง นะครับเป็นเจ้าหน้าที่บันทึกเสียง เวลานักจัดรายการมาก็จะติดต่อมาเช่าห้องบันทึกเสียงชั่วโมงนึงในยุคนั้นถ้าเกิดพูดถึงราคาค่าเช่าห้องบันทึกเสียงก็ 30 บาท ชั่วโมงละ30แล้วแต่นักจัดรายการมาครั้งหนึ่งก็จะมาเช่า ครั้งหนึ่งเพราะว่าอาทิตย์หนึ่ง จัด5วันถ้าเผื่อครึ่งชั่วโมงราคาสูงเหมือนกันนะครับสำหรับการเช่าสถานีวิทยุในแต่ละชั่วโมงเช่าเฉพาะเวลานะเช่าซื้อเฉพาะเวลา ไม่ได้เป็นเจ้าของสถานี ผมก็เช่าเหมือนกันช่วงนั้น มาเช่าชั่วโมงหนึ่งครึ่งชั่วโมงถ้าเป็นวันเสาร์อาทิตย์ก็2ชั่วโมง3ชั่วโมงที่เขาจะเช่าแล้วก็มาบันทึกเสียงกันไป เพราะว่าบางทีไม่ไปนั่งจัดรายการเพราะว่ามันเสียเวลาทำรายการหลายๆคลื่นด้วยกันเอาไปส่งคลื่นนู้นยานเกราะบ้างวพท.บ้างนะครับหรือว่าจะเป็นรอดอจะเป็นยานเกราะศูนย์มิตรสักวันถ้าเผื่อจะให้ผมไล่คลื่นของสถานีวิทยุระบบ AM ผมคิดว่าผมไล่คลื่นหมดทั้งหน้าปัดเพราะว่าผมทำเกือบทุกคลื่น ในยุคนั้นเป็นคนที่ พูดกันว่า อยากดังทางอากาศ อยากดังทางอากาศอยากจะจัดหลายๆคลื่นแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่สปอนเซอร์ด้วยว่าจะมีสปอนเซอร์จัดรายการหรือเปล่า แต่ ผมก็ถือว่าผมประสบความสำเร็จ ที่ได้ทำโฆษณาของบริษัทหลายๆบริษัทด้วยกันที่เข้าเป้า ในการทำให้สินค้าเขาจำหน่ายขายได้นะครับเอาละ โอ้ผมใช้เวลายาวนานนั่นเนี่ยสำหรับ หรือว่า ผมขอเก็บไว้คุยต่อได้ไหมคุยต่อในตอนหน้า เดี๋ยวเก็บไว้คุยต่อตอนหน้ากับเรื่องราวของเครื่องเล่นแผ่นเสียงนะครับซึ่งเราจะมีวิธีในการเปิดแผ่นเสียงแบบไหนและมีการปรับ speed ด้วยมีการปรับ speed ด้วยว่าควรจะตั้ง speed ขนาดไหน แล้วการวางเข็มวางอะไรต่างๆนานา สายตาต้องดี แต่ในยุคนี้ สบายแล้วล่ะ เอาละ ผมขอจบคลิปนี้เท่านี้ก่อนแล้วเดี๋ยวติดตามตอนต่อไปจะมาคุยเรื่องของการเปิดแผ่นเสียงอุปกรณ์เป็นอย่างไรแล้วเดี๋ยวก็จะไปคุยถึงเรื่อง แผ่นซีดีด้วย หลังจากยุคของแผ่นเสียงแล้วก็จะเป็นยุคของซีดี ในยุคของแผ่นซีดีนี่ เช่นกัน ในยุคของแผ่นซีดี ผมก็มีไม่ใช่น้อยเลย แต่นี่คือเป็นส่วนหนึ่งบางส่วนนั้นผม ขายเพราะอะไรบางทีเยอะ เพลงถ้าเผื่อเพลงที่ไม่ได้รับความนิยมอะไรต่างๆนานาเอามาเก็บไว้ก็ไม่รู้จะทำยังไงนะครับเพราะมันเยอะมากๆอันนี้จะเป็นส่วนที่ได้รับความนิยม สายัณห์ยอดรักสุนารีพุ่มพวงเอกชัยหรือว่าจะเป็นเพลงเก่าๆก้านแก้วสุพรรณปองปรีดาสอนชัยเมฆวิเชียรเสรีรุ่งสว่างอะไรต่างๆนานานี่ผม จะเก็บไว้ เป็นเพลงดังๆเป็นเพลงดีๆทั้งนั้นซึ่งยุคของแผ่นเสียง ค่อยๆลดบทบาทลงไปก็มาถึงยุคของแผ่นซีดี แล้วเดี๋ยวในตอนหน้าจะมาคุยถึงเรื่องแผ่นซีดีบ้างแล้วสำหรับในคลิปนี้ขอจบเท่านี้ก่อนขอบคุณครับที่ติดตามชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยก็แล้วกัน แล้วก็คอมเมนต์ให้ผมนิดนึงว่าเป็นยังไง ชมแล้วมีข้อคิดเห็นหรือว่าจะมีข้อเสนอแนะเรื่องราวอะไรต่างๆนานาก็ สามารถคอมเมนต์มาได้ขอบคุณอีกครั้งครับ จำเริญจำเริญครับ